Save History Save ศรีประกาศ ป้าไม่แอลที่โรงแรมศรีประกาศนะครับ ซึ่งเป็นมีการจัดกิจกรรมนะครับ การนัดนะครับการนัดเล็ก ๆนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปชมด้านในนะครับก็สำหรับโรงแรมเก่าแก่โรงแรมแห่งนี้นะครับ โรงแรมศรีประกาศนะครับ เชียงใหม่นะครับ โรงแรม คิดว่าจะเป็นโรงแรม แรก ๆ ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นโรงแรมศรีประกาศนะครับ โรงแรมคล้ายๆว่า โรงแรมแรกๆของจังหวัดเชียงใหม่นะครับนะ ซึ่ง เป็นห้องชั้นหนึ่งนะครับ ที่จำหน่ายสินค้า นะครับ ห้องชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นห้องโถงห้องประชุมในสมัยก่อนนะครับนะเคยเป็นห้องโถงกว้างนะครับ ก็ทำด้วยไม้ทั้งหลังนะครับนะ ครับ อันนี้บอกว่าเป็นหลวงศรีประกาศก็นะครับนะ อันนี้ก็ แท่นบูชานะครับ แม่อุ้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณชั้นสองของโรงแรมศรีประกาศนะครับ ซึ่ง สมัยก่อนนะครับคงจะแบ่งเป็นล็อกๆนะครับนะ อันนี้เป็นบันไดขึ้นมานะครับ ผม เดี๋ยวลองเข้าไปดูในห้องของ โรงแรมนะครับ ตอนนี้เตียงเติงถูกยกหมดแล้วนะครับ อันนี้เราไปดูใน ห้องน้ำนะครับนะ เราไปดูห้องน้ำสมัยก่อนนะครับ นะครับแล้วก็มันจะเป็นฝาไหลนะครับ อันนี้ขนาดโรงแรม ระดับของเชียงใหม่นะครับนะ อันนี้คือส้วมสมัยก่อนนะครับนะ นั่งยองๆนะครับยองมีชักโครกเนี่ย มีขนมขายนะครับนะขนม มาขายคือนะครับนะมีปอเปี๊ยะ อันนี้ก็จะเป็น เมลอนแพนนะครับนะ ขนมก็น่ากิน นี่ก็เป็นประเภทเสื้อผ้านะครับ ตามในห้องของ ดูตัวในครับนะ เสื้อผ้า บันไดขึ้นมาทางโรงแรมนะครับนะ เราก็จะเห็นว่า โบราณแท้ๆเลยนะครับนะ แล้วก็ มันก็จะมีฝาไหลนะครับ ก็เชื่อมต่อกันไปเป็นโรงแรมนะครับ มีห้องน้ำนะครับ นะครับ โรงแรมในยุคก่อนๆของเมืองเชียงใหม่นะครับพาไปชมนะครับ ด้านในนะครับ ที่เป็นมีกิจกรรมการจัดตลาดนัดนะครับ Save History นะครับ Save ศรีประกาศนะครับ ภายในงานก็จะมี การจำหน่ายสินค้านะครับ มากมายนะครับ กิจกรรม นะครับ ครับวันนี้มีกิจกรรมการวาดรูป นี่เป็นขนมนะครับนะ เดี๋ยวเข้าไปทางในครับมีอย่างบ้าง ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพวกขนมนะครับนะ กาแฟ นะครับผม กาแฟ อันนี้คืออย่างขนมเนี่ยพิซซ่า อ๋อมาชีสเค้ก อ๋อ เคยกินนะ อันนี้แฮปปี้ อันนี้เป็นอย่างน้ำเนี่ย
คราฟต์โซดาสกัดจากสวนกาแฟ
เมาก่อน
ไม่เมาค่ะ
เมา
แค่คาเฟอีน 5% ค่ะแต่ไม่มีแอลกอฮอล์แน่นอนค่ะ
อ๋อครับ ครับผม มาเมาเนาะ ครับผม อันนี้ก็เป็น กาแฟชูใจนะครับนะ กาแฟดังนะครับ ทางเชียงใหม่
มาได้เลยฮะ
ครับวันนี้ก็เป็นกาแฟมีก็ร้านกาแฟนะครับนะใครให้กินกาแฟก็มาได้นะครับผม นี่ก็จะมาชิมกาแฟนะครับน้องนั่งกินกาแฟ อันนี้ต้นตำรับก่อนครับ อันนี้ต้นตำรับเลยนะ
แน่นอนเนาะ
ถามผู้คนเลยว่า
เดี๋ยวเขาก็ถ่ายภาพนิ่งกัน เก็บวิดีโอกัน
ถ้าถามผม
อันนี้ coffee slow bar กาแฟคั่วมือนะครับเนาะคั่วสดบดชงชิมโอ้มีร้านกาแฟเยอะแยะมากมายมหาศาลเลย แค่กินอย่างก็มากินเนอะทั้งเพศนะอ๋อผมก็ว่าเพื่อจะมาตั้งโต๊ะดูหมอผมจะสักกรรมมาเพื่อจะมาวัดไข้ เพื่อใจมายิงอย่างเดียว
ยิงอย่างเดียวเจ้า
อ๋อมายิงอย่างเดียวนะ save history save ประวัติศาสตร์ศรีประกาศนะครับ คืออยากจะให้ศรีประกาศอยู่กู้เมืองเชียงใหม่เนาะ ก็เลยอยากจะ ครับผม เป็นวิดีโอแต่ เป็นนิภาพ
เลิกโอนบ่อยนะ
ร้านนี้มันเป็นหน่วยอ่ะ
หม้อคั่วไงครับ
โอ้หม้อคั่วป่ะนะ
หม้อคั่วกาแฟ
มินิบอลมินิบอล
อ๋อมินิบอลนะครับผม
อันนี้เฮามินิบอล
ครับรุ่นมัน
ครับ
แล้วนี่ตัวอย่างที่ไอ้กลับมานี่อย่างเนี้ย
อันนี้จอนโจกก่อนนะครับ
โอ้จกมันก็ได้
ครับ
จกคือมันบ่ไหม้
โจ๊กภาษาไทยว่าใดครับผมโจ๊กนี่คือ
ควักมันควักการล้วงไง
เขาว่าไงฮะ ล้วงควัก
ภาษาไทยว่า
ล้วงล้วง
ควักล้วง
กว้าน
ล้วงดู
อ๋อโจ๊กนี่คือล้วงดู
ล้วงคนไทยก็ว่าใส่เข้าไปข้างใน
ถ้ากว้านนี่อย่างนึงเนาะ
คว้านกับแบบอย่างคว้านก็ต้องให้มันแหมยางนึง
ถ้ากว้านนี่มันจะมี
ผู้กระแสก็กาแฟ
นี่นะครับคุณเคนเนตนะครับเป็น
คุณเคนเนฟ
อเมริกันนี่เนาะ
เป็นอเมริกัน
กา แต่ว่าแกเป็นคนเอาเกชาจากปานามามาปลูกที่น่าน ซึ่งมันปานามามันก็คือชิริก้ามันก่อนแล้วมันพัฒนาขึ้นไปแห่งนั้นซึ่งมันดูดเอาง่ายๆมันดูดซับความเป็นผลไม้ จากแร่ดินได้ดีกว่า แต่ตอนนี้ก็
อันนี้เป็นห้องว่าวิธีการชงแบบไหน
แบบดริปครับ
แบบดริป
ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในมุสลิมกังการเลย
อ๋อ นี่ก็แบบดริปถ้าสมมติว่าจากงานนี้เราไปชอบกินที่ไหน
ที่ร้านโจ๊กครับ
อ๋อที่ร้านโจ๊ก
ซื้อโจ๊กแหละครับแถมกาแฟ
อ่าอ๋อมาชาอัลลอฮ์
<laughs> มาเลยครับมา
ครับผม
LL หากันครับ
ครับ อืมอืมครับ
เชิญเลยครับโจ๊กอยู่ตั้งการซอยถนนเจริญประเทศซอย 12 กฝากเลยครับ
อ๋อครับผม
ได้เลย
ใครที่พิสมัยในเรื่องของกาแฟก็สามารถจะไปที่ร้านโจ๊กได้นะครับ หลังจากงานนี้เพราะว่า
สังเกตนะครับ
งานนี้ปีไหนอาจจะจัดเตี้ยเดียวนะครับเราก็จะเห็น
เห็นมันหายใจนะครับเพราะผมเพิ่งคั่วเมื่อ 3 วันก่อน
อ่า อ๋อ
ถ้ากาแฟเก่ามันจะบอกใครขึ้น
อืม
อันนี้คือความดีของเราเพื่อนี่คืออาจารย์ใหญ่ผมครับผู้สอนคั่วครับ
อ๋ออาจารย์ใหญ่ไอ้เนี่ยครับ Coffee Slow Bar นะครับ
อยู่ทางโน้นครับ อาจารย์ใหญ่ ใช่ครับ
อ่า
นั่นคือผู้สอนคั่วเลย
อืมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับในเรื่องของกาแฟนะครับเนาะ
คือ ในปัจจุบันกาแฟมันกำลังมีราคาสูง ซึ่งผมโชคดีที่ผมซื้อสารมาคั่วเอง
อืม
พอซื้อสารมาคั่วเองปุ๊บเราก็เล่นกับมันได้ ในระหว่างที่เขาเล่นกับมันได้เขาทำความเข้าใจกับมันได้ แต่ถ้าดิบแก้วนี้ออกมาบัดลำแล้วไอ้มัน เขาจะลำบากเพราะขี้โม้
อืม
เดี๋ยวต้องหัดแปลงหน้าครับแปลง
ครับ
อ่า
หน้าให้มันลำๆหน่อย
ผมได้
ครับผม
น่าต้อง แต่เขาออกตัวแล้วว่าเขาไข่โจ๊ก
อืม กาแฟอาชีพเสริมเอาไว้แถมให้
อือฮึ
ลูกค้า
ใช่สร้างความพึงพอใจ
อืม
แถมบอกกันบอกเล่าต่อ แต่ก็มีความสุขนะครับพี่นัทในระหว่างที่มันเกิดภาวะแบบนี้ ผมมีความรู้สึกว่า มาเจออันนี้หนึ่งในคนที่เป็นแรงบันดาลใจครับกาแฟพี่บ้า
กาแฟบีบ้านี่คือแรงบันดาลใจนะครับ
ผู้แบ่งปันแรงบันดาลใจ
ของกวนกาแฟนะครับนะผู้แบ่งปัน
ก้าวไปพร้อมกันครับผม
ครับผม ช่วงนี้ เชียงใหม่เราก็จะเห็นร้านกาแฟนะครับเป็นร้านกาแฟดริปนี่ค่อนข้างจะเปิดตัวมาเยอะนะครับ ก็เป็นคนรุ่นใหม่ๆทั้งนั้นนะครับ ที่พิสมัยในเรื่องของกาแฟนะครับ ร้านกาแฟเป็นเครื่องดื่มชนิดหนึ่งนะครับที่ ทำให้คนได้ลิ้มลองมาแล้วนะครับ ก็จะติดอกติดใจกันนะครับนะกินแล้วก็สดชื่นนะครับ
เก็บไว้ในกระเป๋า
ครับงานนี้ก็มีปีหนึ่งจัดเตี้ยนะครับ สำหรับงาน Save History Save ศรีประกาศนะครับก็ ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับก็พลาดโอกาสแล้วก็พลาดโอกาสเลยนะครับเหลือวันพรุ่งนี้แห่งวันหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ